Open สิบ บะบัง ตึงโอ้อู้ฮ่าฮ่า ฮัลโหลฮัลโหลทุกคนโอ้โหหลังจากที่ ป๋าฟาร์มไข่มา สองสามวันได้บ้างก็ถึงเวลาที่ป๋าจะต้องมาซื้อ อ่ากล่องมัน ในการ มันมันเป็นกล่องแล้วเปล่ากล่องกระต่ายเนี่ยในการเปิดนะครับซึ่งตอนนี้ป๋ามีไข่อยู่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะ จะซื้อได้กี่กล่อง อันแรกก่อน มาสิบ อันนี้ยี่สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบอันนี้ได้สองอันนะห้าสิบห้าสิบสาม ห้าสิบหกแล้วก็ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ป๋าทำภารกิจเอ่อครบแล้วนะครับ Event Pass ได้ Titan Bunny Cameraman มาแล้วนะแต่ถ้าเกิดป๋าลุยเดี่ยวกับ ไอ ในด่าน Egg Island เนี่ย มันยังป๋ายังไม่สามารถเอาชนะบอสมันได้เลยนะ เดี๋ยวดูว่าถ้าเกิดป๋าเอา ไอ เนี่ย Titan Bunny Cameraman ไปลุยแล้วป๋าจะชนะได้ไหมเดี๋ยวอันนี้ไปคลิปหน้าแล้วกันนะไปลุยให้ดูแต่ว่าคลิปนี้อ่าจะมาดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าป๋าเปิดเนี่ยป๋ามีสิทธิ์จะได้ไอ้นี่ไหมชื่ออะไรอ่ะ เอ่อเนี่ย Mech Bunny Titan ป๋าจะได้ไหมดูก่อนนะว่าป๋ามีกี่กล่องตอนนี้ มีเจ็ดสิบกล่องพอดีเลยทุกคนอ่ะมาดูกันว่าเจ็ดสิบกล่องนี้ ป๋าจะได้ไหม Mech อ่า Mech Titan Bunny อะไรสักอย่างนั่นแหละมาเริ่มจากกล่องแรกเอ้ยป๋าจะต้องกินในนี้ก่อนไหม เอออาจจะต้องกิน luck boost ก่อน เอาไปเลยหนึ่งชั่วโมง <laughs> luck boost ก่อน ไปกล่องแรกตะดมออกมัน open ทีเดียวสิบได้เลยเหรอไม่ open หนึ่งก่อน เพื่อความเร้าใจ ตะเดิม เฮ้ยตัว Luck Bunny มีเป็นเยอะมาก ไม่อยากได้แล้ว Luck Bunny กล่องที่สองทุกคน โอ้ตัวอะไรวะ Egg Launcher Egg Launcher ป่าก็มีเยอะแล้ว หรือว่ามีแค่ตัวเดียว แต่ก็ไม่ค่อยเก่งอ่ะ พวกตัวนี้มันสู้มิววิ่งไม่ได้เลยมิววิ่งนี่คือเก่งสุดแล้วตอนเนี้ยพวกเอาตัวพวกนี้มานี่คือแบบ เฮ้ยใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ทุกคนกล่องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไปกันต่อแบบยาวๆ ไปกันต่อแบบยาวๆ บ้าๆนะ นายจะบ้าหรือเปล่า เฮ้ย ต้องได้แล้วบัง กล่องนี้ต้องได้แล้ว เออ <laughs> ตัวบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ย <laughs> ป๋าไม่อยากได้ป๋าจะต้องไปอีกเซิร์ฟหนึ่งนะ ลองรีเซิร์ฟไปอีกเซิร์ฟหนึ่งดู เอาละ อันนี้มาเซิร์ฟไหนเราก็ไม่รู้นะ เผื่อจะดีขึ้น เออเผื่อจะดีขึ้นทุกคน ไป เอ้ย โอ้ shit เมื่อไหร่จะได้ตัวดีๆ กับเขาบ้าง โอ้โอ้โอ้ยได้ตัวอะไรวะเนี่ยเจ็ดสิบกล่องของป๋าเจ็ดสิบกล่อง อะไรวะเนี่ยแล้วอ้าวไข่หมื่นเจ็ดอันนะหมื่นเจ็ดใบ ดูซิว่าจะเกลือไหม โอ้ยโอ้ยแล้วเนี่ย What the hell <laughs> ลองสิบเลยนี่ ลองสิบเลยดูไหมทุกคน โอเพนสิบประมาณโอ้อู้โอ้โอ้ไม่ ไม่ อะไรวะเนี่ยเอาเอาไหน ดูทรงละเอออะไรวะเนี่ยเออเออเอาไปอีกเออเออเออ What the hell เปลี่ยนเซิร์ฟอีกทุกคน เราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเอ้ reset ตัวละครได้ไหม reset ซะ เนื่องจาก แก แกไม่ได้เรื่อง reset ใหม่มาเปิดไปแดงเอ็กลันเชอร์อีกแล้วป๋าอยากได้ Titan Mech เอา Titan Mech มาให้ป๋าเดี๋ยวนี้เอา Titan Mech มาให้ป๋าเดี๋ยวนี้เอ้ยไม่มี Titan Mech เลยโอ้โหไม่ <laughs> อะไรวะเนี่ย What the hell is that เออสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ได้พิมพ์ตอบนะกำลังทำคลิปอยู่เอ้ย <laughs> ลองสิบครั้งอีกรอบหนึ่งไหมลองสิบครั้งอีกรอบหนึ่งไหมทุกคน ไป What the hell? What? <laughs> รับไม่ได้ <laughs> รับไม่ได้ที่สุดนะ ออกเลยโอ้ย ไปเซิร์ฟไหนดีนะเซิร์ฟเวอร์ที่ น่าจะเฟี้ยวที่สุดนะอ่ะ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของประเทศอะไร รัสเซียเหรอ เซิร์ฟประเทศรัสเซียเหรอทุกคน เรามาดูซิว่า รัสเซียจะโหดแบบที่เขาว่าไป ไปต่อเลย เออ Oh my god What the hell เอ้ยป๋าต้องการ not enough space here โอเค ถึงกับต้อง ถึงกับต้องขายตัวทิ้ง ขายนะขายนะมันมันขายก่อนขายเต็มเลยโอ้ช่องเต็มโอเคโลกนี้มีด้วยโอเคก็ไปส่วนเองก็ไปกันขายเงินจริงได้ขายอะไรอ่ะไม่ได้นะขายเอาเอาไม่เก่งเอามันไปสุดมันเก่งเอาเลยเอาเซลล์อืมผมอยากขายได้เก็บไว้แล้วกันนะเบื่อเบื่อไว้เออโอเคขายตัวก่อนให้หมดเลยดีกว่าผมไม่ใช้ขายไม่ได้ผมไม่ใช้ผมไม่ใช้ผมไม่ใช้เออเออเออขายขอบคุณเซล มาต่อกันเลยทุกคน โอ้โห นี่ไปครึ่งหนึ่งยังเนี่ยทุกคน เอ้ย อ่าอะไรวะ เอาดีๆ ทุกคน เอาดีๆ ออกมา <laughs> บาย อาจจะต้องอยู่กลางฝูงผู้คนก็ได้ถึงจะดี อาจจะต้องเป็นอย่างนั้น อาจจะต้องเป็นอย่างนั้น ช่วยโปรดมอบพลัง โปรดมอบพลังแห่งดวงชะตามาให้ป๋า เราฝูงชน people เรา people มอบพลังให้ป๋าเดี๋ยวนี้เออแต่ hell man <laughs> อาควรต้องทำยังไง อาจจะต้องทำยังไงกับมันดี มาได้แล้ว มา What ป๋าจะไม่ทนป๋าจะจัดไปสิบอันอีกทีหนึ่งเพื่อความอลังการงานสร้าง โอ้อืออ่าอือ shit ไม่ได้อะไรเลย <laughs> เซิร์ฟรัสเซียยังไม่ช่วยอะไรคิดดูแล้วกัน เซิร์ฟรัสเซียมันยังไม่ช่วยอะไรเลย <laughs> เหลืออยู่กี่อันเนี่ยสิบสองสิบห้า สิบห้ากล่องทุกคน สิบห้ากล่องป้าจะมาได้เจ็ดสิบกล่องไม่ได้ครับผม <laughs> เออป๋าจะบ้าตายแล้วทุกคน จะหมดอยู่แล้ว จะหมดอยู่แล้วทุกคน เอามาให้ป๋าเดี๋ยวนี้ อะไรวะเนี่ย What the hell man What the hell ไอ้บ้า สองกล่องสุดท้ายนะทุกคน สองสามวันที่ฟาร์มมา สิ่งที่ป๋าได้คือ เกลือ โอ้โห ดูกล่องสุดท้าย บ้าที่สุด <laughs> มา ทุกคนไม่ โอกาสมันเท่าไหร่วะ ดู โอกาสมัน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ได้เลย ถ้าเอาถ้าเอาไปแลกนะได้พันเจมด้วย ได้ได้โหเป็นพันเจมอะได้เอาไข่ไปแลก ไม่เป็นไรทุกคน ถือว่า ถือว่าป๋าเกลือคนเดียวแล้วกัน ขอให้ความโชคดีของป๋าไปอยู่กับคนดูแล้วกันนะ ขอให้ทุกคนโชคดี อย่าโชคเลือดเหมือนป๋า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป๋าด้วย <laughs> ป๋าเสียใจมากขอตัวไปร้องไห้ก่อน <laughs> สวัสดีครับ